นี้นะคะเราปิดท้ายด้วยช่วงอวดดีค่ะชวนผู้ชมไปดูภาพของน้องๆอาสาสมัครจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษวันนี้เปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมลงไปช่วยเหลือคนในชุมชนเติมพลังใจให้กันค่ะ
มันมีหลายทีมที่ต้องการความช่วยเหลือเพราะว่าตอนนี้มันก็คือน้ำมันก็ขึ้นมาสูงอีหลีเนาะมันบ่แม่นน้ำนอนฝนนะอย่างเดียวเนาะมันเป็นหนุนกันมาแบบผิดปกติแน่แต่ว่ามันก็ดีแล้วล่ะมันก็เฮ็ดให้คนศรีสะเกษบ่ถิ่มกันเนาะฮักแพงกัน
กว่า1สัปดาห์แล้วที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม เพื่อประสานงานส่งต่อความช่วยเหลือให้กับกลุ่มนักศึกษา อาจารย์ บุคลากร และประชาชนที่ถูกน้ำท่วม
วันนี้ครับผมได้พาทีมงานครับผมมาจัดตั้งศูนย์ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครับอีกประมาณวันสองวันครับเราก็จะออกไปช่วยเหลือประชาชนด้านนอกครับผมทีมงานก็กำลังทำงานกันอย่างเคร่งครัดนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่เป็น จิตอาสานะครับผมเพราะว่าเขาก็อยากที่จะช่วยเหลือทุกคนครับผม
อาหารการกิน ของใช้จำเป็น ข้าวสารอาหารแห้ง คือสิ่งของบรรเทาทุกข์แทนน้ำใจที่อาสาสมัครร่วมส่งต่อให้ชาวศรีสะเกษค่ะ
มันฉับไวแฮงเนาะมันตั้งโตบ่ทันนะครับที่น้ำท่วมหลายตอนแรกก็ประมาณ70-80ภายในมือสองมือขึ้นเป็นเมตรตอนนี้ก็2 เมตรกว่าเกือบ3 เมตรบางหม่องก็4 เมตร ก็เข้าของก็ออกมาได้ ออกมาได้เลยก็ได้รับความเสียหายหลายอย่างมานี่ต้นไม้ในวัดก็ล้ม และนี่ระนาดทับสายไฟก็มีช่วงนี้หน่วยงานต่างๆที่เขามาซอยเหลือก็คือทั้งเทศบาลทั้งกาชาดของเอกชนต่างๆก็กระปิดกระป้อยมาอย่างละนิดละหน่อยเฮาก็เก็บรวบรวมไว้ในพวกอาหาร ข้าวสารอาหารแห้ง
ทั้งแรงกายและทุนทรัพย์ตามกำลัง นี่คือสิ่งชุบชูใจทั้งผู้ให้และผู้รับที่มีส่วนบรรเทาความทุกข์ยากและดูแลกันในสถานการณ์เฉพาะหน้า
ราชภัฏศรีสะเกษก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็อีกทั้งภารกิจหนึ่งแล้วก็ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับ สู้ๆขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันโดยเร็วครับ